อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเซิร์ฟจีนเพราะว่ามีคำถามที่มาจากทางบ้านนะครับว่าผมเห็นพี่ๆนะครับที่ทำคลิปไปอ่ะมันมีตัวละครที่มีดาวสีฟ้าด้วยรวมถึงดาวสีน้ำเงินด้วยนะครับผมเออเขาทำกันยังไงนะทุกคนนะซึ่งดาวสีฟ้ากับดาวสีน้ำเงินเป็นยังไงนะครับผมผมก็จะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ คือบางคนนะครับที่ที่ยังไม่รู้นะครับทุกคนจะรู้แค่ว่ามันตันแค่ดาวทองใช่ไหมแต่ความเป็นจริงนะครับผมมันตันถึงดาวน้ำเงินเลยนะทุกคนนะเห็นปะดูจากจูจูชิงเป็นตัวอย่างนะครับคือห้าดาวที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็นสีฟ้าแต่ดาวเดียวนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะซึ่งสีไหนมาก่อนก็ต้องบอกว่าสีฟ้ามาก่อนนะครับพอขึ้นสีทองเสร็จปั๊บนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้ารวมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทุกคนนะประมาณนี้เลยซึ่งดาวนะครับตอนนี้ก็น่าตันที่ดาวสีน้ำเงินนะครับผมว่าตอนนี้ก็ถึงดาวน้ำเงินนี่ก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากๆแล้วนะทุกคนนะก็เติมหลายบาทอยู่ครับผมโอเคเราก็จะบอกแค่นี้แหละว่าสามารถปลดล็อกยังไงนะทุกคนนะซึ่งไอ้หกดาวเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าเอ้ามันตันแค่ดาวทองไม่ใช่เหรอเนี่ยมันตันแค่ดาวทองแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะทุกคนนะตอนนี้เซิร์ฟไทยน่าจะยังไม่มานะทุกคนนะในการทำร่างสีน้ำเงินหรือกับสีฟ้านะทุกคนนะก็เงื่อนไขหลักๆนะครับผมที่จะทำขึ้นสีดาวสีฟ้านะครับถึงดาวสีน้ำเงินนะครับผมเหมือนกับจูจูชิงของตัวละครคนนี้นะฮะเราก็ต้องเป็นร่างสองก่อนนะครับอย่างแรกนะครับต้องเป็นร่างที่สองนะร่างเทพร่างที่สองนะครับรวมถึงต้องมีหกดาวนะครับผมสีทองด้วยก็ใจง่ายเลยนะครับก็ต้องดาวตันก่อนนะครับถึงจะทำร่างนี้ได้อะซึ่งผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเรานะครับถ้าไม่ใช่สายเติมจริงก็เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้นะทุกคนนะแต่สายเติมตอนนี้ก็เริ่มตันๆแล้วใช่ไหมครับผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็เอาเข้ามานะทุกคนนะสำหรับดาวสีฟ้ากับดาวสีน้ำเงินนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเงื่อนไขใหญ่ๆนะครับก็มีแค่สองอย่างนี้แหละครับผมในการที่บุกเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะครับผมสำหรับดาวนะก็มีแค่ปลดร่างเทพที่สองนะครับรวมถึงต้องให้ดาวเป็นสีทองก่อนนะครับผมประมาณนี้เลยและการอัพดาวทุกคนนะเห็นเขาบอกว่าอัพดาวแล้วเพิ่มอะไรครับที่ผมถามเข้ามานะครับอัพดาวง่ายๆคือการที่เอาไว้เพิ่มการที่เสริมพลังให้กับร่างที่สองนะครับผมก็เหมือนสมมตินะครับถ้าจูชิงนะครับทำมาถึงร่างนี้ใช่ไหมไอไอร่างสองเขาก็จะเก่งขึ้นนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมมันก็จะ buff ให้ร่างมันเก่งขึ้นนะเข้าใจปะเออการอัพดาวนะครับที่ผมไปถามมานะครับผมต้องขอแยกก่อนแล้วกันนะครับคือตัวละครนะครับมีหกดาวใช่ไหมครับผมสำหรับตัวละครหนึ่งตัวนะฮะซึ่งวิธีการอัพง่ายๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งดาวถึงห้าดาวสีฟ้านะครับจะอัพง่ายนะอัพยังไงคือการใช้เศษร่างเทพนะครับซึ่งร่างเทพนี่คืออะไรนะครับผมก็จะทั้งขึ้นคลิปให้ดูอยู่แล้วนะครับร่างเทพคือยังไงนะฮะเราสามารถหาได้จากการไปแลกจากเปลือกหอยนะครับผมตามร้านค้านะครับอย่างแรกเลยนะฮะอย่างที่สองคือการที่เราสุ่มนะครับได้ตัวละครนั้นๆนะครับแล้วก็จะได้เศษมันมานะครับผมเศษนี้ไม่ใช่เศษตัวละครนะครับผมแต่เป็นเศษร่างเทพนะทุกคนนะอย่างที่สามก็คือการเติมนะครับผมการเติมคือตรงไหนครับพี่ได้ผมก็พาทุกคนมาดูเลยแล้วกันนะครับ เศษร่างเทพนะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่นะฮะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบขีดๆนะครับ มุมสี่มุมนะครับผมเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่มุมแบบนี้นะครับผมเห็นปะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือร่างเทพนะ ซึ่งการใช้งานนะครับ ผมก็จะขึ้นคลิปแบบให้ดูควบคู่กันไปเลยละกันนะครับผม เป็นการที่เราใช้แค่เศษนี้นะครับผมสิบเศษนะครับ แล้วก็กดอัพไปเลย แล้วก็จะเปลี่ยนดาวเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เห็นปะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม และ และสีฟ้านะครับ ร่างหนึ่งดาวถึงห้าดาวนะครับ ก็ใช้แค่นี้หมดเลย แต่พอหกดาวเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนของที่ใช้งานไปนะทุกคนนะ ก็จะทำให้แบบว่าได้ยากขึ้นนะทุกคนนะ เพราะว่าต้องใช้เศษเทพนะครับ สามสิบ เศษเลย รวมถึงนะครับ ต้องได้ตาเทพด้วยนะครับผม เออ ต้องใช้ตาเทพด้วยนะครับผมเนี่ย ต้องใช้อันนี้ด้วยหนึ่งชิ้นนะครับ รวมถึงอันนี้อีกสามสิบ เศษ โอ้โห ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะทุกคนในการทำหกดาวนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะ คือถ้าคุณอัพถึงหกดาวปั๊บนะครับผมก็ยังไม่จบนะ ถึงดาวสีฟ้าปั๊บก็จะไปสีน้ำเงินต่อนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะทุกคนนะ และก็มาคุยกันต่อนะครับผมสำหรับเรื่องนะครับผมขึ้นดาวน้ำเงินนะครับ ต้องใช้กี่เศษนะทุกคนนะ ซึ่งไอการขึ้นดาวน้ำเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เศษโคตรเยอะนะทุกคนนะ คือพอเราขึ้นไปสีฟ้าปั๊บนะครับ สีฟ้าหกดาวนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินหนึ่งดาวใช่ไหม ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะใช้สามสิบเศษแล้ว โอ้โห โคตรเยอะนะครับผมสามสิบเศษนะทุกคนนะ ก็ต้องฟาร์มอะครับผมฟาร์มแบบว่ากระหน่ำแบบว่าลากเลือดเอาง่ายๆเถอะครับผมฟาร์มแหลกอะครับถึงจะได้นะทุกคนนะประมาณนี้เลย และถ้ามีคำถามแน่นอนนะครับว่าไอเศษที่สามารถหาได้จากการเปิดกาชาเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้นะทุกคนนะ ง่ายๆนะครับผมเราต้องสมมุตินะ สมมุติถ้าผมมีจูจูชิงใช่ไหมแบบคนที่หนึ่งที่ผมเปิดให้ดูนะครับปลุกร่างสองแล้วรวมถึงเป็นดาวสีทองแล้วนะครับผมพอเราสุ่มได้จูจูชิงอีกรอบนึงนะครับเราก็จะได้เศษของไอ้นี่มาครับผมตาเทพมานะครับผมนี่เลยนะครับเราก็จะได้นี้มาเป็นหน้าจูจูชิงนะแค่นี้เลย แต่เงื่อนไขนะครับต้องอัพเป็นร่างสองก่อนรวมถึงขึ้นหกดาวทองก่อนนะครับถึงจะได้นะ และร้านค้าหอยนะครับก็สามารถแลกได้ด้วยนะครับสิบเศษนะครับผม สามหมื่น แต้มนะทุกคนนะแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับการขึ้นดาวฟ้าแล้วก็ดาวน้ำเงินนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนถามผมมาแล้วกันเนาะต้องบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะเป็นสิ่งที่ทุกคนคาใจนะครับว่าไอ้ดาวฟ้าดาวน้ำเงินเนี่ยมันคืออะไรนะทุกคนนะซึ่งต้องมีคนถามว่าสีดาวสีฟ้ากับดาวน้ำเงินหรือว่าดาวทองเนี่ยมันต่างกันไหมผมก็ต้องบอกเลยว่าต่างกันครับผมเพราะว่าสมมุตินะครับเอาดาวทองมาเจอดาวที่สีฟ้านะครับผมกล้าพูดได้เลยว่ามันน่าจะแพ้นะทุกคนนะเพราะว่าดาวสีฟ้าจะเป็นการที่บัฟร่างสองให้โหดขึ้นนะครับทำให้มีประโยชน์ในเล่นการเนื้อเรื่องหรือว่าเล่น พี วี พี ได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับตัวละครต่างๆนะครับที่อัพสีฟ้านะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าสายฟรีถามว่าได้ไหมยังไงก็ได้ทุกคนนะแต่ถ้าขยันเล่นหน่อยก็ได้ครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาตอนไหนนะทุกคนนะแต่ผมบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับผมแต่ละตัวนะครับแล้วก็ของที่ใช้งานนี่ก็สุดเหมือนกันนะฮะคือได้กว่าจะได้มาแต่ละอย่างนี่คือแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับผมก็เตรียมเงินทรัพยากรอะไรให้พร้อมนะครับผมและเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมใครอยากรู้อะไรอีกกับในเซิร์ฟจีนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะทุกคนแล้วผมก็จะมาบอกให้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body.
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.